สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ กับบรรยากาศหลังฝน บ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ เมื่อคืนนั้นฝนตกเบิดคืนเลย แต่ว่าตกบ่แฮงเนาะครับเนาะ ฝนแรกของปี พอเฮ็ดให้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำกันไปทั่วๆ หน้า ผมคิดว่าน่าจะหลายพื้นที่อยู่ครับ เพราะว่าเบิ่งพยากรณ์อากาศ เพิ่นว่าฝนจะตกทั่วพื้นที่อีสานตอนบนเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือตกบ่ ก็บ่แน่ใจครับ เมื่อคืนนั้นฝนสิแฮงๆ จักหน่อย ผมว่าแม่นอึ่งจะออก ผมก็ออกไปหาไต่อึ่งเนาะ แต่ว่าบ่ได้พาทุกท่านไปหาไต่ ก็บ่ออกดอกครับ เพราะว่าคันบ่ตกแฮงคักๆ น้ำซึมลงไปฮอดข้างล่างบ่ได้ อึ่งเขาก็บ่ออกนะครับ อึ่งเขาก็อยู่เลิกพอสมควร น่าจะอยู่เป็นเมตรพู้นล่ะครับ คันน้ำตกลงคักๆ ซึมลงไปหาเขา เขาฮู้ว่ามีน้ำ เขาจั่งจะออกมาเนาะ ผมออกไปหาไต่ครับ ได้แต่อันนี้มา นี่นะครับ บ่มีอึ่ง แต่เฮาได้อันนี้มา เขียดอีโม่ <laughs> พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เดี๋ยวพาเฮ็ดเมนูกินเช้านี่แหละครับ เขียดอีโม่ก็เอา อาหารบ้านเฮาเนาะ หากิน ปกติฝนบ่ตกนี่ ผมไปไต่อากาศร้อนๆ ไปหาไต่นี่ก็ได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับ เขียดก็หลายอยู่ แต่ว่าเอามาส่ำนี้ บ่เอามาหลาย เอาพออยู่พอกินนี่แหละครับ อันนี้ก็ประมาณ 20 กว่าตัวได้อยู่แล้วครับ เนาะ เฮ็ดเมนูกินเช้าแซ่บๆ ปีนี้เมนูเขียดอีโม่นี่ก็บ่ได้พาทุกท่านเฮ็ดกินจักเทื่อ บ่ได้ไปไต่จักเทื่อนะครับเนาะ ยังบ่ทันได้ไปไต่อยู่ อากาศร้อนๆ คักๆ พุ้นละ จั่งจะพาไปลุยไปไต่เบิ่ง ช่วงนี้ก็น่าจะมันอยู่ดอกครับ เพราะว่าเพิ่งเป็นฝนแรกเนาะ เขียดเขาก็อยู่ในฮูในดิน ฝนตกมาเขาก็ออกมา เขียดนี่บ่ได้อยู่เลิกคืออึ่งครับ รอฝนลงมาคักๆ พุ้นละ ผมจะพาไปไต่อึ่ง มื้อนี้ก็กินเขียดไปก่อนครับ จัดเมนูก้อยคือจะแซ่บครับ ก้อยใส่บักม่วงนี่เนาะ โอ้ ได้การเลย ต้มส้มใส่ใบมะขามครับ ที่แรกว่าจะก้อย แต่ว่าน้องแพรอยากกินต้มว่าซั่น จัดไป เขียดกำลังไข่ครับ ผงนัวปรุงไปเลย ผงปรุงรส ไม่ใส่หยังหลายนะครับ แล้วก็เกลือเท่านั้นละ เกลือผมใส่ลงไปนาทีแรกแล้ว น้ำเดือดๆ จักหน่อยจั่งเอาใบมะขามลงครับ
แซ่บ
เฮาก็บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ พอดีไป
รอบหน้าต้องให้แพรวไปนำเด้อนี่
เป็นจั่งใด
สุดยอด
สุดยอดบ่
แซ่บ ส้มปุยลุย หอมใบมะขาม
จัดไป เอา ปรุงเลยบ่
จ้า
เอา ปรุงเลย ต้มส้มมะขามมันต้องกินกับแจ่วพริกผงครับ จั่งจะเข้ากัน ผงนัว พริกป่นหรือว่าพริกผง น้ำปลาจักหน่อยครับ โซเลโซเลเข้าไป ขาดบ่ได้ก็คือหอม ลงไปเลยครับ นี่ครับ บัดทีนี้สิ่งสำคัญก็คือน้ำต้ม ใส่น้ำต้มลงไปครับ น้ำต้มนี่มันนัวเนาะ นัวแล้วก็มันส้มๆ พร้อม เข้ากันดีปานหยัง ข้าวเหนียวจ้ำเลยบัด ฝนตกจั่งซี้หอมกลิ่นไอดินไอดอนครับ เพราะว่าฝนตกใหม่ๆ นี่ โอ้ย หอมนะน้องแพรวเนาะ
หอมขี้ดิน
หอมขี้ดิน <laughs> มาครับมา กินข้าวเช้านำกัน
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า บรรยากาศเย็นๆ ซดน้ำต้มฮ้อน
ๆ รอบนี้บ่ได้ไปถ่ายทำตอนไปหาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวตอนไปไต่อึ่งสิพาน้องแพรวไปจับอึ่งมัน รอบนี้กินเขียดไปก่อน
จัดไปค่ะ
<laughs> ลอยไปผู้เดียว กะจะว่าไปเบิ่งอึ่งนั่นละ ก็เลยบ่ให้น้องแพรวไปนำครับ ไปใส่อึ่งบ่มี ก็เลยไปไต่เขียดซะ
ว่ามันเว้าเล่นย่องๆ จ้องออกไป ไปอีหลี
นำทางก็มี นำไอ้ป่าอ้อยก็มี แต่ว่านำไฮ่นาจั่งซี้ เฟืองมันหลายครับ เฟืองมันหลายแล้ว เฮาเหลียวลงไป ส่องลงไป บ่ค่อยเห็นครับ พุ้นไปไต่นำป่าอ้อยหม่องเพิ่นเผาพุ้น หม่องเพิ่นเผาอ้อยออกพุ้น
ต้องไถก่อน
เออ
จั่งสิเห็นง่าย หาง่าย
แม่น ให้ขี้ไถมันอันนี้เนาะ ให้ขี้ไถมันปิดลง แต่ว่าทางพุ้นอ้อยเพิ่นเผาแต่โดนแล้วล่ะครับ ก่อนโรงน้ำตาลจะปิดพุ้นละ ซดเอา จั่งใด แซ่บอยู่เด้
แซ่บ
คล้ายๆ ว่าเขียดมันออกจากฮูใหม่ๆ นะครับ มันเห็นฝนเนาะ มีฮอดไข่ ไข่จะแทบทุกตัวเลย เบิ่งๆ อยู่นี่
หอมใบมะขาม
เออ ใบมะขามก็น้อยๆ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยหลาย ประมาณมีนาเมษา
อีกจักหน่อย
จะหลายแฮง ช่วงนี้เราก็กินหมากกินผลกินยอดน้อยๆ น้อยๆ เข้าไป พอได้ใส่ก็หอมแล้ว ซดเอาเป็นตัวเลยครับ อึ่งไข่ เอ้ย บ่แม่นอึ่ง เขียดอีโม่
เขียดไข่
เขียดไข่ มันๆ หอมๆ นะ ผมจะจัดเลย ทีละตัว ทีละตัวโลด กระดูกเปื่อยๆ คายไปกับกระดูกเลย ไม่เอา บ่ต้องคาย
อึ่งน้อยเนาะ โอ้ เนี่ย
<laughs>
เขียดน้อยเนาะ
หลงสนละ แซ่บๆ โดนกินเที่ยครับ ฝนแรกนี่ บื้อแต่แนวกินเนาะครับเนาะ ผักนางหางหญ้านำท่งไฮ่ท่งนาหมู่หั่น เดี๋ยวพาน้องแพรวไปหาเลาะเบิ่งอยู่ดอก
เริ่มมีฝน บรรยากาศก็เริ่มชุ่มฉ่ำ
บ่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย หรือว่าผักพืช แตกออก แตกออก แจ่วก็แซ่บน้องแพรว ตำแจ่วใส่หน่อย เข้ากันดีไปยัง บางท่านเพิ่นก็เอิ้นว่าซั่วอึ่งเนาะครับ บางท่านก็ว่าต้มอึ่ง
เขียด
เออ เขียด
โอ้ย กินเขียดอยู่บ่ได้ก็อึ่งอึ่งอยู่ อยากกินอึ่งแฮง
โอ้ย อยากกินอึ่งแฮงบ่เหรอ เออ เขียด เขียด บางท่านเพิ่นก็ว่าซั่วเขียด เดี๋ยวน้องแพรว เดี๋ยวผมอยู่บ่ผิด ไปหาแต่อึ่งเบิดเว้ย
อยากกินอึ่งหลาย
เอา แซ่บคือกันล่ะ จะเป็นเขียดเป็นอึ่งก็แซ่บคือกันล่ะ
ฝนหนักๆ นี่เนาะ ไปไต่กบ กบมีตัวงาม
แต่ว่าปีนี้ผมก็บ่แน่ใจเนาะครับว่าอึ่งจะหลายหรือจะน้อย เพราะว่าคนหาหลายซะเหลือเกิน ผมพยายามจะอนุรักษ์ไว้นำ คือหามาเฮาก็มาปล่อยหม่องที่ว่าคนเข้าบ่ถึง นี่ปล่อยไว้หม่องนี้ คันเฮาปล่อยไว้ในสาที่มีปลาเขาบ่ไข่นะครับ เขาฮู้ดีละนายเลย บัดทีนี้ยามฝนมาคักน้ำมันมาขวั่นอยู่นี่ครับ ผมปล่อยไว้นี่มันฮ้องแซวสะ นอนฟังเอาบัดนี้ เช้ามาเห็นไข่เต็ม เขาไข่ได้ เพราะว่าคนก็บ่กล้าลง บ่กล้าเข้ามา คันอยู่นำทางนี่เขาเจ้าจับกินเบิด เนื่องจากว่าเขาจะไข่อยู่เทิงโคกครับ หม่องคนเข้าไปบ่ได้ บัดทีนี้ยามเขาไข่แล้ว พอแตกเป็นโตแล้ว เขาก็จะออกมาหาอยู่นำโคกนำป่า ยามนั้นก็ใหญ่ให้เฮาได้จับได้บายได้ ปกติหน้าบ้านเฮานี่เนาะน้องแพรวเนาะ ปีก่อนๆ พุ้นเนาะ โอ้ย จับบ่หวาดบ่ไหว
แม่นจ้า ย่างจับ ย่างจับเล่น หลายคัก
หลายแฮง เขาเจ้าจนสะออนแหละทางอื่น
แพรวสะออนคัก ย่างออกไปหน้าบ้าน พ้อกบ พ้อเขียด พ้ออึ่ง บ้านแพรวบ่มีจ้าแบบนี้
แต่ไทบ้านอื่นก็ยังได้มาหานำบ้านเฮาเนาะ
เนาะ
ไทบ้านอื่น หมู่บ้านรอบข้างนี่ครับ แถวบ้านเขาเจ้าสารเคมีหลายแน่ เพิ่นก็บ่ค่อยมีเนาะ แซ่บ ใส่เป็นตัวบดลงไปบัดนี้
แตงโมก็หวานหวาน แดงจึ่งขึ่ง
สุดยอด เดี๋ยวคันแม่นอยากกินอีก เดี๋ยวพาไปไต่น้องแพรว ข้างหลังเฮาเนี่ย นี่ครับ
รอฝนมาอีกก่อน
บ่ฝนก็ได้ เพราะว่าอากาศร้อน
ๆ แม่นบ่
อากาศร้อนๆ นี่เขาก็ออกดีคือกัน กินหลายๆ เบิ่งทรงน่าจะตกอีกอยู่เด้นี่ มืดมาแหล่มาอยู่ ขอให้ตกแฮงๆ เนาะ <laughs> คันตกลงมาซ้ำอีกแฮงๆ นี่ครับ ได้กินแน่นอนมื้อแลงนี่ เพราะว่ามื้อคืนนั้นเขาก็ตกเบิดคืนแล้ว เฮ็ดให้พื้นดินหน้าเทิงนี่ชุ่มฉ่ำแล้ว บัดนี้ยามฝนซ้ำลงมาอีก น้ำมันก็ลงไปข้างล่างได้เนาะ บัดทีนี้อึ่งก็จะออกมาแน่นอน คิดว่าเนาะ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขออนุญาตกินข้าวกันครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า